สวัสดีครับมิตรรักแฟนมวยเจาะลึกข้อมูลศึกจ้าวมวยไทยทางช่อง สาม นะครับประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก่อนอื่นก็ขอฝากทีมงานหนุ่มเมืองกันร้อยและทีมงานหนุ่มสารคามไว้ด้วยนะครับหรือท่านใดสนใจสมัครสมาชิกลายพิมพ์ลายเสียงมวยโฮติดต่อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แปดแปดเก้าเก้า บี วาย หรือเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด สี่ หก สี่ ห้า ห้า สอง นะครับ สโบเบ็ตสามห้าเก้า เว็บเดิมพันออนไลน์มาตรฐานฝากถอนรวดเร็วตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ว่าจะเป็นมวยเดี่ยวมวยสเต็ปออกตัวได้ทุกยกกับสโบเบ็ตสามห้าเก้า ก็ขอฝากผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเราไว้ด้วยนะครับกับสโบเบ็ตสามห้าเก้า เว็บเดิมพันออนไลน์มาตรฐานบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงฝากถอนโอนรวดเร็วทันใจ ไม่ว่าจะเป็นมวยเดี่ยวมวยสเต็ป ออกตัวได้ทุกยกนะครับกับสโบเบ็ตสามห้าเก้า นะครับเพียงแค่ท่านแอดไลน์เข้าไปที่ แอท สามห้าเก้า สโบเบ็ต และก็บอกว่าหนุ่มสารคามแนะนำมานะครับ ก็มาเข้าสู่คู่มวยของวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมกันเลยนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นมวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินครั้งที่แปดนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างเดชเพชรเดชเพชรสีทองพบกับปราบหมดสีโอปอสำหรับคู่นี้จะขึ้นชกในพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์นะครับ คู่ที่สองก็จะเป็นมวยรอบศึกท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่สองนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างศิลาทองชห้าพยัคฆ์พบกับยอดชัยหยกขาวแสนชัยนะครับสำหรับคู่นี้จะขึ้นชกในพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ คู่ที่สามจะเป็นคู่เอกในรายการนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างหนุ่มเปรี้ยวโตราชทันพบกับพีรพัฒน์มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับสำหรับคู่นี้จะขึ้นชกในพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบสาม ปอนด์ คู่ที่สี่จะเป็นการพบกันระหว่างอุดรน้อยออุดอุดรพบกับโรเบิร์ตทอเมืองหลังสวนนะครับสำหรับคู่นี้จะขึ้นชกในพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสาม ปอนด์นะครับ ก็มาเริ่มคู่ที่หนึ่งกันเลยนะครับสำหรับคู่นี้ก็จะเป็นมวยรอบแชมเปี้ยนมาบินครั้งที่แปดนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างเดชเพชร เดชเพชรสีทองพบกับปราบหมดสีโอปอนะครับ สำหรับคู่นี้ก็จะขึ้นชกในพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์นะครับก็มาดูที่ เจ้าเดชเพชรเดชเพชรสีทองกันก่อนนะครับ เป็นมวยขวาวัย ยี่สิบหก ปีนะครับมาจากจังหวัดชัยภูมินะครับเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องนะครับ ต่อยหมัดได้แรงนะครับ บูดุดันแข้งหน้าซ้ายออกได้ดีนะครับมีศอกที่อันตราย วงในมีไล่แขนล็อกคอมีลุ้นตลอดหัวจิตหัวใจดีแข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะได้ตลอดห้ายกนะครับก็มาดูฟอร์มหลังของเขานะครับชนะคะแนนชบาไพรสอบูลชัย แล้วก็ชนะน็อกยกสามแคทเธอรีนานินิเซวา แล้วก็ ล่าสุดนี้ก็แพ้คะแนนโชคพิชิตสอเทียนชัยมานะครับ ก็มาต่อที่ เจ้าปราบหมดสีโอปอนะครับก็เป็น มวยขวานะครับวัย ยี่สิบสอง ปีมาจากจังหวัดทางภาคใต้นะครับจังหวัดสตูลเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องเช่นเดียวกันนะครับสูงยาว อาวุธหลากหลายนะครับเตะหนักต่อยแรง มีแข้งหน้าซ้ายที่ออกได้รุนแรงและรวดเร็วนะครับมีหมัดมีศอกที่อันตรายวงในมีปล้ำรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงมีฮึดตลอดห้ายกนะครับ ก็มาดูฟอร์มหลังของเขานะครับชนะคะแนนซุปเปอร์แบงค์จากอากาศเกรียงไกรนะครับแล้วก็แพ้น็อกยกสองยุทธนามอภูวนายนายพลคนขอนแก่นนะครับ ล่าสุดก็แพ้น็อกยกหนึ่งจางจินหูจากจีนมานะครับ สำหรับคู่นี้นะครับบทเบียดปะทะอาวุธเสียดสีกันไปแล้วนะครับทางทีมงานก็ยังชอบไปที่เจ้าเดชเพชรเดชเพชรสีทองนะครับน่าจะเป็นฝ่ายเบียดเอาชนะไปในการชกครั้งนี้นะครับ ก็มาต่อคู่ที่สองกันเลยนะครับสำหรับคู่นี้ก็จะเป็นมวยรอบศึกทัพวันมวยมันพันดุครั้งที่สองนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างศิลาทองชห้าพยัคฆ์พบกับยอดชัย หยกขาวแสนชัยนะครับ สำหรับคู่นี้จะขึ้นชกในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์นะครับ ก็มาดูที่เจ้าศิลาทองชห้าพยัคฆ์กันก่อนนะครับ ศิลาทองชห้าพยัคฆ์นะครับเป็นมวยขวาวัย ยี่สิบสอง ปีมาจากจังหวัดขอนแก่นนะครับเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องนะครับการออกอาวุธก็หนักแรงทุกลูกเตะขวาต่อยขวานะครับวงในมีไล่แขน บูดุดันเดินหน้าท้าชนแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับมีหมัดมีศอกเสริม และมีศอกที่อันตรายนะครับ มาดูฟอร์มหลังของเขานะครับ ชนะคะแนนใบไผ่โยธรักษ์มวยไทยแล้วก็แพ้คะแนนเพื่อไทยพอพนมพร ล่าสุดก็แพ้คะแนนเจ้าโบเขียว ปอเปาอินมานะครับก็มาต่อที่เจ้า ยอดชัยหยกขาวแสนชัยนะครับก็เป็นมวยขวาวัย ยี่สิบสอง ปี เช่นเดียวกันนะครับมาจากจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องการออกอาวุธได้คล่องแคล่วและว่องไวนะครับเตะหนักต่อยแรงเตะขวาต่อยขวา มีแข้งหน้าซ้ายที่ออกได้รุนแรงนะครับตั้งรับจับทางเก่ง ดักโต้ดักถีบนะครับวงในมีปล้ำรัดมัดตี ไอ คิว มวยสมองมวยดีนะครับ ก็มาดูที่ฟอร์มหลังของเขานะครับ แพ้คะแนนเพชรธงชัยเพชรรุ่งเรืองนะครับแล้วก็ชนะคะแนนอเล็กซ์เพชรรุ่งเรือง ล่าสุดก็แพ้คะแนนให้กับเจ้าน้ำพองน้อยสอสมหมายมานะครับ สำหรับคู่นี้นะครับบทเบียดปะทะอาวุธเสียดสีกันไปแล้วนะครับทางทีมงานก็ยังชอบไปที่ยอดชัยหยกขาวแสนชัยนะครับน่าจะเป็นฝ่ายเบียดเอาชนะไปในการชกครั้งนี้นะครับ สโบเบ็ตสามห้าเก้า เว็บเดิมพันออนไลน์มาตรฐานฝากถอนรวดเร็วตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ว่าจะเป็นมวยเดี่ยวมวยสเต็ปออกตัวได้ทุกยกกับสโบเบ็ตส สามห้าเก้า ก็มาต่อคู่ที่ สาม กันเลยนะครับสำหรับคู่นี้ก็จะเป็นคู่เอกในรายการนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างนมเปรี้ยวโตราชทันพบกับพีรพัฒน์มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับสำหรับคู่นี้ก็จะขึ้นชกในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์มาดูที่เจ้านมเปรี้ยวโตราชทันนะครับเป็นนักมวยวัยสิบแปดปีมาจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับอาวุธหลากหลายนะครับฝีมือดีคอยตั้งรับจับทางนะครับการออกอาวุธก็หนักหน่วงรุนแรงทุกลูกวงในมีไล่แขนมีหมัดมีศอกที่ออกได้อันตรายนะครับ ก็มาดูฟอร์มหลังของเขานะครับชนะคะแนนเจ้ากระดูกเหล็กกอกลมเกลียวนะครับแล้วก็ชนะคะแนนเจ้าทองพูนเพชรปตอ ล่าสุดก็แพ้น็อกยกสามเพชรซีต้ากบวัสดุพันธ์ภูเก็ตมวยไทยมานะครับ ก็มาต่อที่เจ้าพีรพัฒน์มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับ พีรพัฒน์มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับเป็นเด็กหนุ่มมาจากจังหวัดอุบลราชธานีวัยสิบเจ็ดปีนะครับเป็นมวยขวาเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องเตะขวาต่อยขวาเตะหนักต่อยแรงนะครับมีแข้งขวาเตะสกัดออกได้รุนแรงมีหมัดขวาที่ต่อยได้แม่นยำนะครับปอดใหญ่ปลายแรง ร่างกายแข็งแกร่งแข็งแรงหัวจิตหัวใจเกินร้อยยืนระยะได้ตลอดห้ายกนะครับมาดูที่ฟอร์มหลังของเขานะครับชนะคะแนน ไอ คิว เอราวัณแล้วก็แพ้คะแนนสถานเมืองเล็กเพชรยินดีอะคาเดมี่ล่าสุดก็ชนะน็อกยกสองเด่นซอสุสะพานควายซิตี้มานะครับ สำหรับคู่นี้นะครับบทเบียดปะทะอาวุธเสียดสีกันไปแล้วทางทีมงานก็ยังมองไปที่เจ้าพีรพัฒน์มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับน่าจะเป็นฝ่ายเบียดเอาชนะไปในการชกครั้งนี้นะครับ ก็มาต่อคู่ที่สี่กันเลยนะครับสำหรับคู่นี้ก็จะเป็นการพบกันระหว่างอุดรน้อยออุดอุดรนะครับพบกับโรเบิร์ต ทอเมืองหลังสวนนะครับสำหรับคู่นี้จะขึ้นชกในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามปอนด์ มาดูที่เจ้าอุดรน้อยออุดอุดรนะครับก็เป็นมวยขวาวัยสิบเก้าปีนะครับมาจากจังหวัดมุกดาหารมีอาวุธที่หลากหลายหนักหน่วงรุนแรงทุกลูกเตะหนักต่อยแรงครับวงนอกมีเตะขาเจาะยางที่อันตรายนะครับมีหมัดมีศอก ที่ออกได้รุนแรงวงในมีไล่แขนแข็งแกร่งแข็งแรงหัวจิตหัวใจเกินร้อยยืนระยะได้ตลอดห้ายกนะครับมาดูฟอร์มหลังของเขานะครับ ชนะคะแนนโรเบิร์ตทอเมืองหลังสวนแล้วก็แพ้น็อกยกสี่เรียวยะเอวะสปอร์ตล่าสุดก็ แพ้คะแนนให้กับเจ้าโรเบิร์ตทอเมืองหลังสวนมานะครับ ก็มาต่อที่เจ้าโรเบิร์ตทอเมืองหลังสวนนะครับ โรเบิร์ตทอเมืองหลังสวนนะครับเป็นมวยขวาวัยสิบแปดปีมาจากจังหวัดชุมพรนะครับเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่อง สูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บนะครับออกอาวุธได้หนักแรงทุกลูกเตะขวาต่อยขวาวงในมีล็อกรัดมัดตีแข็งแกร่งแข็งแรงหัวจิตหัวใจดีปอดใหญ่ปลายแรงนะครับมาดูฟอร์มหลังของเขานะครับชนะคะแนน อุดรน้อยออุดอุดรแล้วก็แพ้คะแนนสตอ เพชรพัชระอะคาเดมี่ล่าสุดก็ชนะคะแนน อุดรน้อยออุดอุดรมานะครับ สำหรับคู่นี้นะครับบทเบียดปะทะอาวุธเสียดสีกันไปแล้วทางทีมงานก็ยังชอบไปที่เจ้าอุดรน้อยออุดอุดรนะครับน่าจะเป็นฝ่ายเบียดเอาชนะไปในการชกครั้งนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ขอฝากทีมงานมวยกันร้อยและทีมงานหนุ่มสารคามด้วยนะครับ หรือท่านใดสนใจสมัครสมาชิกลายพิมพ์ลายเสียงมวยหูติดต่อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แปดแปดเก้าเก้า บี วาย หรือเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด สี่ หก สี่ ห้า ห้า สอง นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับทีมงานเจาะลึกศึกจ้าวมวยไทยทางช่อง สาม ขอบคุณครับ